สวัสดีครับโค้ชแมนนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการออกหมัด Jab นะครับผมสำหรับการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ในการป้องกันตัวนะครับผม สำหรับหมัด Jab นะครับผมอันนี้จะเป็นอาวุธของ ศิลปะการต่อสู้ประเภทมวยสากลหรือว่ามวยไทยนะครับผมที่จะเป็นการใช้อาวุธหมัดที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับในการทิ่มจู่โจมไปข้างหน้านะครับแบบรวดเร็วเพื่อที่จะทำการสกัดกั้นคู่ต่อสู้นะครับผมหรือเป็นการสร้างจังหวะในการโจมตี ตามน้ำด้วยนะครับสำหรับหมัด Jab นะครับผมวิธีการนะครับจะง่ายมากๆก็คือจะเริ่มจากให้เรานะครับทำการตั้งการ์ดมวยให้ดีก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับหมัด Jab นะครับจะเป็นการออกอาวุธโดยทำการต่อยนะครับจากหมัดที่อยู่ข้างหน้าของเรานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นมวยขวานะครับก็คือเราจะทำการนะครับ ตั้งแขนขวาของเราเนี่ยอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับจากนั้นแขนซ้ายของเราเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าดังนั้นหมัด Jab ของเรานะครับก็จะเป็นการนะครับทิ่มจู่โจมหมัดซ้ายของเรานะครับไปข้างหน้าแบบนี้นะครับอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะทำการจู่โจมสกัดกั้นคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับหลักการในการปล่อยหมัด Jab นะครับจะง่ายมากๆก็คือจะให้เรานะครับทำการเคลื่อนไหวข้อต่อแค่2ข้อต่อก็คือข้อต่อศอกแล้วก็ข้อต่อหัวไหล่นะครับวิธีการก็คือเมื่อเราทำการยืนตั้งการ์ดมวยใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บนะครับผมให้เรานะครับทำการออกแรงนะครับยืดข้อต่อหัวไหล่ของเรานะครับกับข้อศอกนะครับแค่2ข้อ นะครับยืดไปข้างหน้าให้ตรง พร้อมกับทำการ คว่ำนะครับหมัดของเรานะครับให้ขนานพื้น นะครับเมื่อเราทำถูกต้องนะครับก็จะเป็นโมชั่นแบบนี้ นะครับคือยืดตรงไปจากหัวไหล่และข้อศอกพร้อมกับคว่ำหมัดลงนะครับเข้าหาเป้าหมายก็คือจะเป็นบริเวณใบหน้าของคู่ต่อสู้หรือว่าปลายคางนะครับผมจากนั้นนะครับเมื่อเราทำการปล่อยหมัดไปสุดแล้ว ให้เรานะครับทำการดึงหมัดของเรานะครับกลับมาที่การตั้งการ์ดแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ช้าๆอีกหนึ่งรอบนะครับก็คือออกแรงนะครับยืดจาก หัวไหล่และข้อศอกนะครับไปตรงๆพร้อมกับคว่ำหมัดลง แล้วดึงกลับมาที่เดิมแบบนี้นะครับ เมื่อเราทำอย่างถูกต้องและรวดเร็วนะครับผม ลักษณะการเคลื่อนไหวนะครับก็จะเป็นแบบนี้ก็คือ แบบนี้นะครับตอนซ้อมช้าๆนะครับให้เรานะครับทำการโฟกัสนะครับให้ดีก่อนใช่ไหมคือยืดนะครับข้อศอกข้อไหล่ขึ้นไปตรงๆข้างหน้าแบบนี้แล้วกลับมาที่เดิมนะครับ สังเกตช่วงล่างนะครับจะไม่มีการเคลื่อนไหว นะครับจะเป็นการออกแรงนะครับจากแค่ช่วงข้อต่อไหล่และข้อศอกเท่านั้น นะครับ เมื่อเรานะครับทำการจดจำการเคลื่อนไหวอันนี้นะครับ ได้แม่นยำแล้วเราก็เพิ่มความเร็วเข้าไปนะครับในท่าทางนี้ก็คือจึ๊บ นะครับ ทำให้เร็วขึ้นนะครับเป็นการยืดแขนยืดศอกนะครับคว่ำหมัดใส่เป้าหมายนะครับให้เร็วขึ้น แบบนี้เท่านั้นเอง นะครับ เอาละครับเมื่อเรานะครับรู้แล้วว่าการปล่อยหมัดแย็บนะครับผมต้องมีการเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการปรับการใช้งานหมัดแย็บนะครับผมว่ามีการปรับการใช้งานยังไงบ้างนะครับผมการปรับการใช้งานของหมัดแย็บนะครับก็คือเราจะมีการ เปลี่ยนเป้าหมายนะครับที่เราทำการออกหมัดพุ่งใส่เป้าหมายนะครับตามระดับความสูงใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเมื่อกี้นะครับเราเป็นการปล่อยหมัดแย็บนะครับในความสูงระดับปลายคางใช่ไหมครับซึ่งอันนี้จะเป็นการต่อยนะครับเข้าสู่ใบหน้าหรือว่าปลายคางของคู่ต่อสู้ใช่ไหมครับทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายใช่ไหมก็คืออาจจะมีการนะครับแบ่งความสูงในการชกเนี่ยออกมาเป็นระดับสูงกลางและต่ำนะครับซึ่งระดับสูงก็คือเป็นการต่อยเข้าสู่ใบหน้าของคู่ต่อสู้ไม่ว่าจะเป็น ตรงช่วงปลายดั้งจมูกนะครับตรงบริเวณปากนะครับหรือว่าปลายคางนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการต่อยเข้าสู่ระดับกลางนะครับก็จะเป็นการต่อยเข้าสู่บริเวณตรงช่วง sternum หรือว่าตรงแถวช่วงลิ้นปี่ของคู่ต่อสู้นะครับผม หรือว่าถ้าเป็นนะครับการต่อยเข้าสู่ช่วงล่างนะครับระดับต่ำเนี่ยก็จะเป็นการต่อยเข้าสู่ช่วงบริเวณหน้าท้องของคู่ต่อสู้นะครับผมแต่ว่าจำไว้ให้ดีนะครับก็คือเราจะพยายามต่อยเข้าสู่จุดที่เป็นจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ดังนั้นเราจะไม่ต่อยเข้าสู่จุดแข็งของคู่ต่อสู้นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราต่อยเข้าใบหน้านะครับเราจะไม่ต่อยเข้าบริเวณนะครับตรงหน้าผากตรงนี้ของคู่ต่อสู้เพราะว่ากระดูกหน้าผากนะครับจะเป็นกระดูกที่แข็งมากถ้าเกิดว่าเราเอามือของเรานะครับไปต่อยเข้าหน้าผากมือเราจะหักได้นะครับเราจะต่อยเข้าบริเวณตรงช่วงดั้งจมูกหรือปากหรือว่าปลายคางซึ่งจะเป็นบริเวณที่เป็นกระดูกหรือว่าไม่มีกระดูกที่อ่อนกว่านะครับส่วนถ้าเกิดเป็นบริเวณตรงช่วงตรงทรวงอกนะครับเราจะไม่ต่อยเข้าตรงช่วงกระดูก sternum โดยตรงแต่เราจะทำการต่อยลงมาเลื่อนลงมาเล็กน้อยนะครับจะเป็นบริเวณที่เป็นเนื้อนะครับที่อ่อนกว่านะครับผมหรือแม้กระทั่งการต่อยนะครับเข้าสู่ช่วงท้องของคู่ต่อสู้นะครับถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นคนที่มีการฝึกฝนกล้ามท้องมาอย่างดีนะครับการต่อยเข้าไปในจังหวะที่เขานะครับมีการเกร็งต้านใช่ไหมเราก็อาจจะไม่สามารถที่ทำการสร้างความเสียหายให้กับเขาเนี่ยได้มากนักดังนั้นเราต้องมีการกะจังหวะที่ดีนะครับคือต่อยเข้าไปตอนที่เขามีจังหวะเผลอหรือว่าไม่ได้มีการเกร็งท้องนะครับผมก็จะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการต่อยท้องของเขานะครับทีนี้เรามาดูระดับความสูงในการปล่อยหมัดแย็บนะครับเริ่มจากระดับที่เรารู้อยู่แล้วก็คือระดับสูงใช่ไหมครับก็คือเริ่มจากการตั้งการ์ดนะครับแล้วทำการยืดแขนต่อยหมัดไปนะครับในระดับสายตานะครับแล้วดึงกลับมาให้เร็วที่สุด แบบนี้ใช่ไหมครับทีนี้ระดับที่2ระดับกลางแถวบริเวณช่วงทรวงอกนะครับเราก็จะทำการ เลื่อนแขนลงมาเล็กน้อยนะครับเปลี่ยนจากสูง นะครับมาเป็นช่วงกลางใช่ไหมครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับเราต้องมีการป้องกันใบหน้าของเราไว้เสมอดังนั้นเมื่อเราต่อยนะครับต่ำลงเราจะไม่ได้มีการเปิดใบหน้าของเราแบบนี้ นะฮะแบบนี้โดนแน่นอนนะครับเราจะมีการ นะครับ ย่อขาลงเล็กน้อยพร้อมกับทำการทิ่มหมัดไป โดยที่ให้หัวไหล่กับมือของเรานะครับยังปกป้องใบหน้าของเราอยู่นะครับจากนั้นถึงค่อยทำการดึงมือกลับมาที่เดิมแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นการต่อยช่วงบริเวณท้องนะครับผมเราก็จะทำการ ย่อขาลงไปอีกเล็กน้อยนะครับพร้อมกับทำการจิ้มนะครับหมัดแย็บของเราไปแต่เหมือนเดิมนะครับต้องมีการปกป้องใบหน้าของเรานะครับด้วยมือและหัวไหล่อีกข้างหนึ่งนะครับแบบนี้ดังนั้นเมื่อเราต่อยท้องของคู่ต่อสู้นะครับเราก็จะเป็นการย่อขาลงเล็กน้อยแล้วทิ่มแจ๊บเข้าหาคู่ต่อสู้แบบนี้ นะครับผม รวมถึงอาจจะมีการถ่ายน้ำหนักนะครับจากลำตัวของเรานะครับไปที่ขาข้างหน้าเล็กน้อยเพื่อเพิ่มแรงกระทุ้งเข้าไปนะครับก็จะเป็นแบบนี้ แต่สำคัญนะครับดึงหมัดกลับมาให้เร็วนะครับ แบบนี้นั่นเองนะฮะ เอาละครับเมื่อเรานะครับมีความเข้าใจแล้วว่าการออกอาวุธหมัดแย็บนะครับผมต้องมีการเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับและมีการปรับใช้อย่างไรนะครับทีนี้เราลองมาดูนะครับลักษณะการปล่อยหมัดแย็บกันช้าๆอีกหนึ่งรอบ นะครับผม การตั้งลำตัวนะครับ การยืดแขนนะครับ การเปลี่ยนระดับนะครับ ระดับต่ำนะครับ นี่ก็จะเป็นการปล่อยหมัดแย็บนั่นเองนะครับผม